ONE Law Talk ใน One Law Academy ในตอนนี้ก็เป็นการนำเคสเรื่องสัญญาเช่าที่มีปัญหาขึ้นสู่ศาลกัน ถ้าผมรวบรวมมาได้เนี่ยเท่าที่นึกออกเนี่ยก็ประมาณสักร้อยกว่า คดีสัญญาเช่านะครับ เป็นร้อยนะครับ หลักร้อยนะ จริงๆน่าจะมีมากกว่านี้นะที่ฟ้องศาลกันในคดีศาลแพ่งนะครับ เอ่อก็น่าจะเป็นพันๆคดี แต่ว่าที่รวบรวมมาเนี่ยที่ผมมีอยู่ในข้อมูลที่เก็บสะสมมาเนี่ย ก็หลักร้อยกว่าคดีนำมา รวบรวมให้เป็น ผลงานใน ใน One Law Talk ใน One Law Academy เนี่ย ประมาณสัก ยี่สิบนะ ถึง สามสิบ ตอนนะครับ ก็ เป็นเรื่องสัญญาเช่าจะทำความเข้าใจก่อนว่าสัญญาเช่าเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ คดีความที่เขาฟ้องร้องกันเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ในตอนนี้ก็เรียกว่าเริ่มต้นของ One Law Talk ใน One Law Academy ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสัญญาเช่านะครับ แล้วก็จะจัดไปอยู่ในกลุ่มของ Playlist ในช่อง One Law Academy ใน YouTube นะครับ ที่เป็นเรื่องของเช่าที่ดินนะ ซึ่งเป็นเรื่องกฎหมายล้วนๆ แล้วก็ บาง กรณีเนี่ยเรื่องเช่าก็เป็นการฟ้องร้องกันเรื่องภาษีก็มีนะครับ แล้วก็ คนที่เป็นคู่กรณีที่เป็นคู่พิพาทเนี่ยก็คือกรมสรรพากรนะครับ บางกรณีเนี่ย เป็นเรื่องของผู้เช่าฟ้องผู้ให้เช่าบ้าง ผู้ให้เช่าฟ้องผู้เช่าบ้างนะครับ ก็ ตอนนี้ในตอนที่เป็นเรื่องของสัญญาเช่านะครับ ก็ จะเริ่มต้นด้วยเช่าที่ดินไม่จดทะเบียน เช่าที่ดินไม่จดทะเบียนย้อนกลับไปครับ กฎหมายเรื่อง สัญญา เช่าตามกฎหมายเนี่ยหลักๆจะอยู่ใน กฎหมายประมวลแพ่งและพาณิชย์นะเรียกว่าประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ว่าด้วยสัญญาเช่า ซึ่งเป็นเอกเทศสัญญาประเภทหนึ่ง คำว่าเอกเทศสัญญาคือสัญญาที่มีลักษณะเฉพาะและมีชื่อ มีชื่อในกฎหมายที่กำหนดไว้นะครับ กฎหมายในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นี่มีมาร่วมร้อยปีแล้วนะครับ สิ่งที่น่าสนใจต่อไปคือแล้วมีกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องกับสัญญาเช่าหรือไม่มีนะครับ เช่นกฎหมายสัญญาเช่าพิเศษที่เรียกว่าสัญญาเช่าที่ดินในเชิงพาณิชยกรรม และอุตสาหกรรม อันนั้นกฎหมายออกมาตั้งแต่พศนะฮะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ นั่นก็เป็นกรณีเช่าแบบแบบเอ่อ เรียกว่าต้องพิเศษขึ้นไปที่ดินต้องร้อยไร่ต้องอยู่ในผังเมืองประเภทที่ สีเนี่ยสำหรับอุตสาหกรรมคือสีม่วงหรือบางกรณีสีชมพูนะฮะ เอ่อแล้วก็ถ้าเป็นถ้าเป็นพาณิชยกรรมก็สีแดงสีน้ำตาลขึ้นอยู่กับผังเมืองในแต่ละที่ที่ ทำพาณิชยกรรมหรือว่าทำอุตสาหกรรมได้นะครับ แล้วก็ เป็นกฎหมายพิเศษละกรมที่ดินเขาก็ดูแลเรื่องนี้อยู่โดยตรงกระทรวงมหาดไทยนะครับ แต่ถ้าเราพูดถึงสัญญาเช่าในลักษณะที่เป็นสัญญาเช่าทั่วไปนะครับสัญญาเช่าทั่วไปเนี่ย ก็จะพูดถึงกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ แล้วอาจจะไปโยงเรื่องภาษี อาจจะไปโยงเรื่องประมวลรัษฎากรคำว่าประมวลเห็นไหมฮะประเทศไทยเนี่ยเราใช้ ระบบกฎหมายเป็นแบบประมวลกฎหมายคือเป็นโค้ดนะ Civil Law System นะ Civil Law นะ System นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ก็ Civil and Commercial Code นะครับ ประมวลรัษฎากรก็ Revenue Code นะประมวลที่ดินก็ประมวลกฎหมายที่ดินนะครับก็ Land Code นะ ย้อนกลับมาในสัญญาเช่าทั่วไปนะครับ กฎหมายวางหลักการไว้ว่าสัญญาเช่าอสังหาริมทรัพย์ หากไม่มีหลักฐานเป็นหนังสือหลักฐานนะครับไม่ใช่สัญญานะ หลักหากไม่มีหลักฐานเป็นหนังสือฟ้องร้องบังคับ กันไม่ได้ฟ้องร้องบังคับคดีกันไม่ได้นะครับ มีอีกนะ หากเช่ากันเกินสามปีนะหากเช่ากันเกินสามปีไม่ได้จดทะเบียนนะทำเป็นหนังสือแล้วจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่คือกรมที่ดินนะ เช่ากันเกินสามปีนะแล้วไม่ได้จดทะเบียนก็บังคับกันแค่ได้สามปีนะครับ เรากำลังพูดถึง พูดถึงกรณีนี้เลยที่อยู่ใน One Law Talk ใน One Law Academy ตอนเรื่องเช่านี่แหละครับนะครับ ตอนเรื่องเช่าเนี่ย เป็นกรณีที่เกิดขึ้นใน ใน ศาลฎีกานะฮะศาลฎีกาตัดสินในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ กี่ปีมาแล้วปีนี้ สองห้าหกเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับ คนฟ้องก็เป็นตระกูลดังเลยนะฮะตระกูลดังที่ ที่เป็น ตระกูลเก่าแก่นะครับแล้วก็ เป็นคนที่นำตัว ที่ดินมาพัฒนานะครับก็ไปฟ้องใครครับนะไปฟ้อง ฟ้อง คนให้เช่านะครับ ตัวโจทก์นะ ตัวโจทก์ที่เป็นคนฟ้องเนี่ยนามสกุลดังนะครับไปฟ้อง landlord ผู้ให้เช่านะครับฟ้องยังไงครับ ฟ้องไปบังคับให้เขาจดทะเบียนนะฮะฟ้องบังคับให้จดทะเบียนการเช่า นั่นหมายความว่าจุดเริ่มต้นคือ ไม่ได้ จดทะเบียนการเช่ามาก่อน เรื่องของเรื่องก็คือว่า ทำสัญญาเช่ากันนะครับ เจ็ดปี ทำสัญญาเช่ากันเจ็ดปี แล้วก็ไม่ได้จดทะเบียน น่าสงสัยว่าทำไมไม่จดทะเบียนสันนิษฐานนะครับไม่จดทะเบียนเพราะว่า ถ้าท่านไปจดทะเบียนการเช่าเนี่ยต้องนับอายุการเช่าตลอดอายุสัญญาคือเจ็ดปี แล้วสมมติเจ็ดปีเนี่ยเป็น x บาท x บาทเนี่ยต้องเสียค่าธรรมเนียมการจดทะเบียนการเช่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ x บาทคือตลอดสัญญานะนะครับเจ็ดปีนะครับ แล้วก็เสียอากรสแตมป์อีก ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แสดงว่ามี หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย บนอะไรครับ บนตัว บนตัว เอ่อ x บาทนั้นนะสมมติ x บาทเป็นสามสิบล้านแล้วกันสามสิบล้านแสดงว่าจะต้องเสีย หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ณวันจดทะเบียนสัญญาเช่าเลยนะซึ่ง ในคดีนี้คู่สัญญาเขาก็เลือก เลือกที่จะไม่จดทะเบียนเพื่อไม่อยากจะเสีย หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับณวันจดทะเบียนสัญญาเช่าแต่ต้องไม่ลืมนะ สัญญาเช่ายังไงก็ตามต้องเสียอากรสแตมป์อยู่แล้วให้กับกรมสรรพากรและณวันนี้เนี่ยถ้าสัญญาเช่านั้น มูลค่าตลอดอายุการเช่าเนี่ยนะครับจะเช่าสั้นเช่ายาวเช่าหนึ่งปีเช่าสามปีก็แล้วแต่เนี่ยนะครับหรือเช่าครึ่งเดือนเนี่ยนะ ครึ่งเดือนก็สิบห้าวันนะ ถ้ามูลค่าสัญญาเช่าเกินหนึ่งล้านบาท lease value เกินหนึ่งล้านบาทเนี่ย กฎหมายภาษีในประมวลรัษฎากรบังคับให้ต้องชำระอากรเป็นเงินสดแล้วนะ อากรเป็นเงินสดคือ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือพันละหนึ่งเนี่ยเช่ากันพันเสียอากรหนึ่งบาทเนี่ยถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้องชำระเป็นเงินสดที่กรมสรรพากรจะมาติดเป็นดวงดวงไม่ได้ละถ้ามูลค่าสัญญาเช่านั้นไม่ว่าจะเช่าสั้นเช่ายาวเนี่ย เกินหนึ่งล้านบาทกฎหมายนี้โอ้โหแก้ไขมาผมว่าน่าจะร่วมสิบปีแล้วนะครับน่าจะร่วมสิบปีแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยไม่ว่ายังไงก็ตามสัญญาเช่าจดทะเบียนไม่จดทะเบียนเนี่ยเสียอากรสแตมป์แน่นอน ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าไปจดทะเบียนเนี่ย ก็เสียค่าธรรมเนียมโอนให้กับกรมที่ดินด้วยตามตามกฎกระทรวงมหาดไทยฉบับที่สี่สิบเจ็ดนะครับ ก็จะเสีย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กรมที่ดินก็เก็บเข้าไปเป็นรายได้ของ ของตัว กระทรวงมหาดไทยของรัฐนะครับนะแต่คดีนี้เคสนี้คู่สัญญาเขาไม่จดทะเบียนการเช่ากันเนี่ยคือนี่ก็ไม่ค่อยดีเลยนะ แสดงว่าผู้เช่าเนี่ยเสียเปรียบนะผู้เช่าเสียเปรียบนะผู้เช่าเสียเปรียบเพราะว่าในสัญญาเช่าเนี่ย เบื้องหลังเนี่ยคือผู้เช่าผู้ให้เช่ารู้จักกัน ก็คิดว่าไม่มีปัญหากันนะครับก็เช่าที่ดินกันเจ็ดปีนะครับ ถึงเวลาใน สัญญาเช่าฉบับนี้เนี่ยมีคำมั่น ให้ต่ออายุการเช่าได้อีกสิบห้าปีคือเจ็ดบวกสิบห้านะฮะเจ็ดบวกสิบห้าแต่ปรากฏว่าเบื้องหลังคือ สัญญาเช่าฉบับนี้นะครับพอพ้นสามปีไปแล้วนะครับ มุ่งหน้าเดินไปสู่เจ็ดปีจะครบสัญญาเช่าแล้วพอเกินเจ็ดปีปั๊บ ไปขอใช้สิทธิ์ต่อคำมั่น พอใช้สิทธิ์ต่อคำมั่นผู้เช่าไปใช้สิทธิ์ต่อคำมั่นนะ นั่นหมายความว่าค่าเช่านี้ นะ จะขึ้นจะลงไม่รู้ละนะผู้เช่าเนี่ยขอสิทธิ์ต่อคำมั่นก่อนนะหลังจากครบเจ็ดปีไปแล้วนะนะ ผู้ให้เช่าปฏิเสธครับจากค่าเช่าเดือนละเท่าไหร่เดือนละประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบนะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะที่ดินนี้อยู่จังหวัดราชบุรีนะครับนะพูดถึงความเก่าแก่เนี่ยถ้าคดีศาลศาลฎีกาตัดสินปีสองห้าสี่ศูนย์เนี่ย อันนี้เนี่ยน่าจะมีคดีกันมาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยยี่สิบ สามสิบนะครับคือกว่าจะจบศาลฎีกาก็ร่วมสิบปีในสมัยก่อนนะฮะ ยุคนี้เร็วขึ้นนะครับยุคนี้เร็วขึ้น ปรากฏว่าเป็นไง ผู้ เช่าก็เลยมาฟ้อง ผู้เช่าเนี่ยเช่าที่ดินโดยไม่จดทะเบียนเจ็ดปี ในสัญญาเช่ามีคำมั่นต่ออายุการเช่าอีกสิบห้าปีเจ็ดบวกห้าเป็นยี่สิบสองนะ แต่พอเช่าจริงๆเกินเจ็ดปีปั๊บมาขอต่อขอต่อผู้ให้เช่าปฏิเสธเลยนะผู้ให้เช่าบอกว่าจากหนึ่งร้อยแปดสิบจะขึ้นเป็น สองพัน ขึ้นไปร่วมสิบเท่านะครับ สิบเท่านะฮะต่อเดือนนะ สองพัน นะฮะปรากฏว่าก็เลยมีคดีความกันมีคดีความกันนะ เรื่องนี้ผมเรียกว่า ขึ้นค่าเช่าไล่กุ๊ย ขึ้นค่าเช่าไล่กุ๊ยคือคืออยากจะให้ผู้เช่าเนี่ยเขาเช่าไม่ไหวก็เลยขึ้นค่าเช่าหนักๆแรงๆขึ้นมาสิบเท่านะครับทั้งที่ในอดีตรู้จักกันนะสองคนสองคนสองฝ่ายเนี่ยผู้เช่าผู้ให้เช่านะฮะ ขึ้นค่าเช่าไล่กุ๊ยจากเดือนละพันเดือนละร้อยแปดสิบขึ้นเป็นเดือนละ สองพัน นะครับ น่าสนใจต่อไปว่า ถึงเวลาเนี่ยผู้เช่าก็เลยมาฟ้องผู้ให้เช่า คดีนี้แปลกนะผู้เช่าฟ้องผู้ให้เช่าฟ้องบังคับเพื่อให้ ต่ออายุสัญญาจากเจ็ดเป็นสิบห้าปีนะ ถึงเวลาไปถึงศาลนะถึงเวลาไปถึงศาล ศาลตัดสินว่าการต่ออายุการเช่าการใช้สิทธิ์ตามคำมั่นนั้นต้องใช้สิทธิ์ก่อนที่ สัญญาเช่าจะครบอายุเจ็ดปี การที่ไปแจ้งเจตนาเพื่อจะใช้สิทธิ์ตามคำมั่น ในการต่ออายุ หลังจากเจ็ดปีไปแล้วถือว่า คำมั่นไม่มีผลแล้วครับ คำมั่นไม่มีผลศาลวิเคราะห์ต่ออีกว่าคำมั่นต่ออายุเช่าอีกสิบห้าปีเนี่ยสิ้นผลตั้งแต่หลังสามปีไปแล้วเพราะอะไร เพราะว่า เวลาบังคับเนี่ยบังคับกันได้สามปีเพราะท่านไม่ได้จดทะเบียนกันนี่นี่ผู้เช่าเสียเปรียบเห็นไหม เช่ากันมาตั้งเจ็ดปีแต่ว่าเวลาฟ้องบังคับได้แค่สามปีดันไปใช้ สิทธิ์ต่อคำมั่นคือ exercise right เนี่ยหลังจากสามปีไปแล้วนะอันนี้ก็เข้าใจได้ว่าคนเช่ากับคนให้เช่าเนี่ย เอ่อเขาไม่ได้เข้าใจเรื่องกฎหมายเขาใช้คำว่า รู้จักกันไม่เป็นไรคุยกันได้เคลียร์กันรู้เรื่องปรากฏว่าถึงเวลาเนี่ยทนายทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็งัดข้อกฎหมายขึ้นมาสู้ศาลก็เดินตามครับ ศาลก็เดินตามกฎหมายเลยว่าถ้าสัญญาเช่าที่ไม่ได้จดทะเบียนอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะไม่ได้จดทะเบียนเนี่ย ถึงจะเช่าเกิน สามปีแต่บังคับได้แค่สามปีดังนั้นการใช้สิทธิ์ต่ออายุคำมั่นเนี่ยต้องใช้สิทธิ์ภายในสามปีตามที่กฎหมายให้ใช้บังคับอันนี้ก็เป็นข้อเตือนใจข้อเตือนใจนะครับ เรื่องเช่ายังไม่หมด ผมทำเป็น จะเรียกว่า mind map ไว้ก็ได้ว่าเออเวลาทำเรื่องเช่าเนี่ยใช้เป็น checklist มันมีเรื่องเอ่อที่เป็นบทเรียนให้กับคนเช่าและคนให้เช่าเยอะแยะเลยมีทั้งผู้เช่าฟ้องผู้ให้เช่าอย่างในครั้งนี้นะครับใน One Law Talk ตอนนี้นะครับ หรือในอนาคตจะพูดถึงผู้ให้เช่าฟ้องผู้เช่าหลายเรื่องมีทั้งแพ้มีทั้งชนะส่วนใหญ่เป็นเรื่องกฎหมายบางเรื่องเป็นเรื่องภาษีแล้วก็ บางเรื่องเชื่อไหมครับว่า เป็นเรื่องที่ ไม่มีกฎหมายกำหนดแต่เป็นแนวทางของศาลฎีกาที่พิพากษาอย่างเช่น คำว่าสัญญาต่างตอบแทนพิเศษยิ่งกว่าสัญญาเช่าธรรมดานะครับอันนี้ก็ทำเป็นเหมือน mind map ไว้ เตือนใจเวลาทำงานแล้วก็ไว้ใช้เวลาบรรยายหรือสอนหนังสือนะครับมีสอนหนังสือ ด้วยหลายๆที่นะฮะคนติดตามใน One Law Talk ใน One Law Academy นะฮะ ยังเดินหน้าสู่ตอนที่สามร้อยนะตอนนี้สองร้อยยี่สิบกว่าแล้วนะครับแล้วก็เฉพาะเรื่องเช่าอย่างเดียวเนี่ยก็ ยี่สิบถึงสามสิบ ตอนที่ผมกำลังรวบรวมตัวอย่างนะครับที่หนึ่งใช้จากการทำงานด้วยสองประสบการณ์ที่เข้าไปเจรจาสัญญาเช่าด้วยแล้วก็จะเอามาวิเคราะห์ให้ฟังว่าถ้าท่านอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นเนี่ย ขึ้นค่าเช่าไล่กุ๊ยนะครับ ผู้ให้เช่าเขาทำสำเร็จไหมนะครับที่จะไล่กุ๊ยไปโดยการขึ้นค่าเช่าแพงๆนะครับ กับตัวผู้เช่านะที่ไม่ได้ล็อกราคาไว้จะล็อกยังไงนะครับก็นี่เป็นการเปิดนะใน One Law Talk One Law Academy ใน playlist ใหม่เรื่องเช่านะครับหมวดความรู้เรื่องเช่านะครับโปรดติดตามนะครับขอบคุณมากครับ